สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 12 มิถุนายน 2020 กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ ตลาดหุ้นทั่วโลกก็ปรับตัวลดลงกันอย่างทั่วหน้านะครับ โดยเฉพาะตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรงมากเลยทีเดียวนะฮะ ปัจจัยที่เข้ามากดดันให้ตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวลดลงเนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องของการที่ Fed เนี่ยได้ออกมาประกาศนะครับ ที่จะ ลดทอนการอัดฉีดสภาพคล่องเข้าระบบนะฮะหรือว่า QE เนี่ยจากเดิมนะครับที่เขาอัดฉีดแบบไม่อั้นเลยนะครับ เขาจะเข้าไปซื้อพวกพันธบัตรรัฐบาลกับพวกตราสารหนี้นะฮะที่ มีการรองรับด้วยอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า MBS เนี่ย แบบไม่อั้นเลยตอนนี้เนี่ย แผนใหม่ของเขาคือจะซื้อเดือนหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 120,000 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะปริมาณนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นปริมาณที่มากสุดๆอยู่ดีนะครับ เพราะว่าตอนที่เกิดวิกฤต Hamburger Crisis ในตอน 2008 เนี่ยแล้วหลังจากนั้นมามันก็มีการทำ QE เช่นกันนะครับ ตัวเลขการอัดฉีดQE เนี่ยมันยังอยู่ที่ระดับประมาณสัก 60,000 ถึง 80,000 ล้านเหรียญต่อเดือนเท่านั้นเอง นะฮะแต่นี่กลายเป็นว่า จากเดิมไม่อั้นลดลงมาเหลือ 120,000 ล้านเหรียญต่อเดือนเนี่ย ก็เป็นชนวนที่ทำให้เกิดแรงเทขายระยะสั้นออกมานะครับแล้วก็เทขายแรงด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ตลาดหุ้นสหรัฐก่อนเลยแล้วกันนะครับว่ามีการเคลื่อนไหวเป็นอย่างไร ดัชนีของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับโดยเฉพาะดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวลดลงไปมากกว่า 1,800 จุดเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นการปรับตัวลดลงที่แรงที่สุด เป็นอันดับ 4 นะฮะสำหรับปี 2020 เนี่ยตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในวงกว้างนะครับ ดาวโจนส์เนี่ยลบไป 1,861 จุดหรือ 6.9% นะครับส่วน S&P 500 เนี่ยลบไป 188 จุดหรือ 5.9% นะครับส่วน NASDAQ 100 นะครับหลังจากที่ สวนกระแส ดาวโจนส์กับ S&P 500 ได้ในวันอังคารและพุธนะครับพฤหัสก็สวนไม่ไหวละก็ปรับตัวลดลงเช่นกันปรับตัวลดลงน้อยกว่าภาพรวมของตลาดหุ้นอเมริกานะครับลบไป 5% นะครับแต่ที่น่าตกใจก็คือดัชนี VIX Index นะครับดัชนีที่สะท้อนถึงความกลัวและความกังวลของนักลงทุนเนี่ยพุ่งขึ้นแรงมากนะครับมาปิดที่ 40.79 จุดเมื่อวันพุธเนี่ยมันยังปิดอยู่แถวๆแบบ 20 ปลายๆอยู่เลย คือเนี่ยมันปิดมาแถว 40.79 จุดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นถึง 47.95% เลยทีเดียวนะครับเด้งขึ้นแรงมากๆนะฮะ หุ้นที่เกี่ยวกับน้ำมันนะครับสายการบินสถาบันการเงินนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยปรับตัวลดลงแรงมากๆนะครับแล้วก็หุ้นในกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็ผู้ให้บริการด้านสาธารณูปโภคนะครับปรับตัวลดลงน้อยกว่าตลาดพอสมควร ส่วนหุ้นเทคโนโลยีนะครับก็เรียกได้ว่าปรับตัวลดลงในระดับใกล้เคียงกับตลาดแล้วกันนะครับเพราะว่าหุ้นอย่างพวก Microsoft Apple แล้วก็ Facebook Amazon อะไรอย่างเงี้ยก็ปรับตัวลดลงประมาณสัก 3-5% นะฮะแต่ว่า หุ้นอย่างพวกExxon Mobil นี่ลบกัน 8% กว่านะครับ แรงเลยนะครับ Goldman Sachs ก็ลบไป 9% นะฮะ American Airlines ลบไปถึง 15% เลยทีเดียวแรงมากๆนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีการประกาศตัวเลข ผู้มาลงทะเบียนว่างงานครั้งแรกประจำสัปดาห์ด้วยนะครับคือตัวเลขเนี่ยมันก็ลดลงลดลงนะฮะในแต่ละสัปดาห์นะครับล่าสุดนี้ก็ออกมาที่ มาเคลม 1.54 ล้านรายนะครับน้อยกว่าที่คาดไว้เล็กน้อยที่ 1.6 ล้านรายนะครับ ตัวเลขรวม 12 สัปดาห์หรือว่าในรอบ 3 เดือนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 44.5 ล้านรายนะครับ ตัวเลขลดลงทุกสัปดาห์ก็จริงแต่ว่า ยอดรวมก็สูงกว่า 40 ล้านรายละแต่อันนี้เนี่ย มันก็เป็นประเด็นที่ จะเรียกว่าไงดี คือมันมีการจ้างงานกลับเข้ามาแล้วนะครับไอ้ตัวที่ผมบอก40กว่าล้านเนี่ยคือคนที่มาเคลมนะแต่ว่าใน40กว่าล้านเนี่ยบางส่วนเนี่ยกลับเข้าไปทำงานแล้วนะครับอันนี้คือแค่เอาให้ดูว่ายอดที่มันรวมทบทบทบขึ้นมาแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับก็ เรียกว่ายังไงดี แคบลงมาเลยนะครับเพราะตัว10ปีเนี่ยลงมาแรงนะครับล่าสุดอยู่ 0.67% แล้วทำให้ส่วนต่างพันธบัตร2ปีกับ10ปีเนี่ย ลดลงเหลือเพียง47 basis point นะครับต้นสัปดาห์นี้ยังมากกว่า60 basis point อยู่เลยนะครับถือว่าลงมา ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยลดภาวะrisk on ไปเยอะเลยนะครับ มาที่ตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างนะครับตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยก็ปรับตัวลดลงกันเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ลงแรงเหมือนพวกตลาดหุ้นอเมริกากับยุโรปนะฮะก็ลดประมาณสัก 1-2% นะครับมันมีประเด็นที่น่าสนใจเพิ่มเติมนะครับมาที่ตลาดหุ้นฮ่องกง ตอนนี้เนี่ยบริษัทจีนนะครับที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย หันมาจดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกงเป็นตลาดที่2กันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อไตรมาส 4 ปีที่แล้วเนี่ยเป็นอาลีบาบานะฮะแล้วก็เงียบไปสักพักใหญ่ๆพอเกิดเรื่องความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนขึ้นมาอีกเนี่ยตอนนี้บริษัทจีนนะครับเริ่มกลับมาละ เมื่อต้นสัปดาห์นะครับเป็น NetEase นะฮะที่มีการกระจายหุ้นให้นักลงทุนนะครับก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากนะครับล่าสุดเป็น JD.com นะฮะบริษัทด้าน e-commerce ก็เป็นรองแค่ Alibaba นั่นแหละก็กลับมาแล้วเช่นกันนะครับก็ มีการเซตราคาแบบ IPO ที่ฮ่องกงและที่226เหรียญฮ่องกงนะครับซึ่งจะ ระดมทุนได้สูงถึงประมาณ 30,000 ล้านเหรียญฮ่องกงนะครับ ก็น่าจะซื้อขายกันช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับสำหรับ JD.com ที่บริษัทที่พวกกองทุนหุ้นจีนชอบไปลงกันเหลือแค่ ผมว่าเหลือ TAL Education อ่ะ TAL Education นะครับที่เป็นแบบพวกการเรียนการสอนออนไลน์อะไรเงี้ยที่ยังไม่มาแต่น่าจะมาเร็วๆนี้แล้วแหละนะครับ งานนี้ก็ เรียกได้ว่า ตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับมันจะมีหุ้นของตลาดหุ้นฮ่องกงด้วยนะครับ พอมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยหุ้นนี่ปรับตัวเพิ่มขึ้นทำแบบนิวไฮได้เลยนะฮะถึงแม้ว่าภาพรวมของตลาดหุ้นทั่วโลกและตลาดหุ้นฮ่องกงอ่ะมันจะไม่ดีก็ตามนะครับ นักลงทุนในเอเชียนะครับก็ได้ประโยชน์ไปด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าอยากซื้อหุ้นพวกนี้ก็ไม่ต้องรอซื้อตอนกลางคืนเหมือนแบบให้ตลาดหุ้นอเมริกาเปิดละ พอตลาดหุ้นฮ่องกงเปิดก็ซื้อได้เลยนะครับสำหรับคนที่มีบัญชี offshore นะครับ ถัดมาเป็นที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับมันมีรายงาน มาจากนิตยสารด้านเกมของญี่ปุ่นนะครับนี่ชื่อว่าฟามิสึนะฮะโดย มันเป็นตัวยอดขายของเกม Animal Crossing นะครับเป็นเกมที่นิยมมากๆเลยของเครื่องเล่นเกมที่ชื่อว่า Nintendo Switch นะครับของบริษัท Nintendo ยอดขายแบบดิจิตอลนะฮะก็คือซื้อออนไลน์แล้วก็โหลดเกมมาที่เครื่องแล้วก็เล่นเลยนะครับไม่ได้ไปซื้อเป็นแผ่นๆมาเสียบเข้าที่เครื่องนะฮะยอดขายเนี่ยออกคือเกมเนี่ยมันออกมาได้ประมาณสัก3เดือนเศษๆเนี่ยยอดขายตอนนี้มากกว่า10ล้านชุดละเฉพาะแบบดิจิตอลนะครับโดยราคาขายของไอเกมนี้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก 1,500 ถึง 2,000 บาทต่อชุดนะครับแล้วแต่ภูมิภาคนะครับคือถ้าเราจดทะเบียนเป็นอเมริกาเนี่ยมันก็จะเกือบ 2,000 แต่ว่าบางทีถ้าเป็นอเมริกาใต้หรือว่าบางโซนเนี่ยมันจะเหลือแค่ประมาณ 1,500 นะครับ อันนี้คือแค่ดิจิตอลนะครับมันจะมียอดขายของที่มันเป็นแบบแผ่นที่เสียบไปในเครื่องด้วยเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยไอซอฟต์แวร์เกม Animal Crossing นะครับทำเงินให้กับNintendo เนี่ย คิดเป็นเงินไทยเนี่ยหลายหมื่นล้านบาทเลยทีเดียวนะครับแค่ช่วงไม่กี่เดือนมานี่เกมเดียวนะครับยังมีเกมอื่นอีกนะครับ เลยทำให้หุ้น Nintendo เนี่ยมันปรับตัวได้ค่อนข้างโดดเด่นถ้าเทียบกับภาพรวมของดัชนีของตลาดหุ้นนิเคอินะครับ มาที่ตลาดหุ้นเกาหลีใต้กันบ้างนะครับเกาหลีใต้ก็มีความเคลื่อนไหวตรงที่ว่า เขามีการประกาศตัวเลขยอดส่งออก10วันแรกของเดือนมิถุนายนออกมานะครับขยายตัวสูงถึง 20.2% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ มันก็เลยทำให้เกิดความคาดหวังที่จะเห็นผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะครับแล้วก็เศรษฐกิจเกาหลีใต้นะครับรวมถึงเศรษฐกิจของบริษัทคู่ค้าเนี่ยอาจจะฟื้นตัวได้เร็วกว่าที่คาดไว้ในตอนแรกนะครับแต่ว่าดัชนีเนี่ยมันก็ไม่อาจฝืนกระแส โลกไหวนะครับคือพอมีข่าวนี้ออกมาเนี่ยดัชนีมันก็ปรับขึ้นไปบวก ได้สั้นๆนะครับแต่สุดท้ายก็ปรับตัวลดลงแต่ดัชนีของเกาหลีใต้เนี่ย ถือว่าปรับตัวลดลงน้อยนะครับมันลบแค่ประมาณ 18.9 จุดหรือแค่ประมาณ 0.8% เท่านั้นนะครับไม่เหมือนที่อื่นที่มันลบกันมากกว่า1หรือ 1-2% นะฮะ ยุโรปก็ปรับตัวลดลงนะครับดัชนี Stoxx 600 ก็ลงแรงเลยลบไป 15 จุดนะฮะหรือลบไป 4.1% นะครับลบน้องๆตลาดหุ้นสหรัฐเลย พวกหุ้นธนาคารยานยนต์สายการบินสินค้าฟุ่มเฟือยที่ปรับตัวขึ้นดีๆก่อนหน้านี้นะครับหรือหุ้นน้ำมันด้วยเนี่ยปรับตัวลดลงแรงทั้งหมดนะครับส่วนหุ้นในกลุ่ม healthcare นะครับค้าปลีกแล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคก็ปรับตัวลดลงน้อยกว่าตลาดมากเลยทีเดียวนะครับกลายเป็นตอนนี้ก็หุ้น defensive กลับมาได้รับความสนใจอีกแล้วนะครับ ราคาทองคำก็ปรับตัวลดลงเช่นกันนะครับไม่สามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นสวนตลาดหุ้นได้นะเพราะว่าค่าเงินดอลลาร์มันแข็งค่าขึ้นดัชนี US Dollar Index จากที่อ่อนค่ามาต่อเนื่องนะครับ เมื่อคืนก็ แข็งค่าขึ้นมาแรงอยู่เหมือนกันบวกขึ้นมา 0.8% นะครับ มาที่ตลาดหุ้นสุดท้ายกันแล้วนะครับตลาดหุ้นไทยนะครับตลาดหุ้นไทยก็ หลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแรงต่อเนื่องก็ตอนนี้ก็ปรับตัวลดลงมาแรงอยู่เหมือนกันนะครับเป็นการปรับตัวลดลงแรงวันที่2ของสัปดาห์ นะฮะ ดัชนีลงมาปิดที่ต่ำกว่า 1,400 จุดนะครับในช่วงบ่ายเนี่ยดัชนีเนี่ยโดนกดลงมาจนติดลบไปมากกว่า30 จุดเลยนะครับแต่ว่าช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเนี่ย ดัชนีก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับโดยมาปิดเหลือติดลบเพียง 22 จุดนะฮะหรือประมาณสัก 1.55% ปิดที่ 1,396.77 จุดก็ต่ำกว่า 1,400 จุดเล็กน้อยนะครับ หุ้นขนาดใหญ่ในพวกกลุ่มน้ำมันปิโตรเคมีนะครับธนาคารขนส่งมวลชนอะไรประมาณนี้นะครับปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะฮะส่วน พวกหุ้นผู้ให้บริการด้านการเงินส่วนบุคคลบางเจ้าเนี่ยยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับอย่างพวกสวัสด์นะฮะหรือว่า เมืองไทยแคปิตอลอะไรประมาณนั้นนะครับภาพรวมก็เป็นประมาณนี้ นักลงทุนต่างชาตินะครับก็ขายสุทธิอีกละแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับขายไปแค่753ล้านบาทเท่านั้นนะครับก็ยังไม่มี อะไรที่ทำให้ กังวลใจมากขึ้นนักนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นเรื่องของกระแส global อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับว่าวันพฤหัสที่ผ่านมามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับประเด็นแรกนะครับ เรื่องการลดทอนการอัดฉีดสภาพคล่องเข้าระบบของ Fed นะฮะหรือ QE เนี่ยจากไม่อั้นนะครับมาเป็นเดือนละไม่เกิน 120,000 ล้านเหรียญเนี่ย ยังเป็นปัจจัยที่เข้ามากดดันดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับแต่การที่ Fed เนี่ยมีการอัดฉีดสภาพคล่องลดลงเนี่ย มันก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันเริ่มมีการฟื้นตัวแล้วนะครับก็เชื่อว่าปัจจัยนี้เนี่ยมันน่าจะส่งผลลบต่อตลาดหุ้นในระยะสั้นมากกว่านะครับแต่ว่ามันก็ส่งผลค่อนข้างเยอะนะลงแรงเลย ดาวโจนส์ลบไป 1,800 เลยนะครับ ประเด็นถัดมานะครับหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีก็ไม่อาจฝืนกระแสหลักได้นะครับหลังจากที่เมื่อวันอังคารและพุธที่ผ่านมาดัชนีดาวโจนส์และ S&P 500 นะครับปรับตัวลดลงแต่ว่า NASDAQ 100 เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นสวนขึ้นมาได้นะครับ สำหรับวันพฤหัสก็ ปรับตัวลดลงตามอีก2ดัชนีแล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังปรับตัวลดลงน้อยกว่าถือว่าเก่งนะครับ แข็งแกร่งกว่าภาพรวมของดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐค่อนข้างมากนะครับสำหรับหุ้นเทคโนโลยี นะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับบริษัทจีนนะฮะที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับหันมาจดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกงเป็นตลาดที่2กันมากขึ้นเรื่อยๆเลยหลังจากที่มีความขัดแย้งกันนะครับ คาดว่าจากนี้ไปก็น่าจะมีบริษัทจีนหันมาจดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกงเป็นตลาดที่2เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงในเรื่องความตึงเครียดระหว่าง สหรัฐและจีนนะฮะ งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่า ตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับแล้วก็นักลงทุนเอเชียเนี่ยก็ได้ประโยชน์ไปเต็มๆนะครับ สหรัฐนะครับดูแล้วงานนี้ก็น่าจะเสียผลประโยชน์ซะมากกว่า นะครับ ก็วันนี้ก็มีเรื่องมาฝากเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับฟังเดี๋ยววันนี้ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ